จะให้ความเมตตาเอาลูกเขามา เลี้ยงไว้
พี่พี่พี่
อืม อือหือ
เป็นเหี้ยอะไร มึงเป็นอะไร เขาจะร้องเนี่ยเป็นอะไรนักหนา
เอาเอาตังหายตังหายไปแล้ว สมน้ำหน้า
ไม่ใช่ตังกู มาขึ้นมานั่งแล้วนะเล็กมา
เขาไม่ใช่ของที่ฟังง่าย จะให้ความเมตตาเอาลูกเขามา เลี้ยงไว้ ไม่ว่าจะเกิด อะไร เราจะไม่ลำลู สักวันจะต้อง สิ้นชื่อ แล้วตายด้วยมือ ศัตรู องค์กษัตริย์อธิราช ทหารข้าล้มตายเป็นหมื่นเป็นแสน แต่ท่านจะไว้ชีวิตสายเลือดสายเนื้อ หมายความว่าอย่างไร
ไม่หมายความว่ายังไง เสร็จศึกแล้ว หมดธุระของพวกเจ้าชาวหงสา กลับไปได้แล้วข้ารับผิดชอบเอง
ดี ข้าก็หวังว่าท่าน หาหมากมั่งก็ดีมั้ง ข้าก็หวังว่าท่าน จะรับผิดชอบไว้ก็แล้วกัน